มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋สิพาพี่น้องมาเก็บมันฝรั่งจ้า มันฝรั่งตอนแรกยายเอ๋ว่าสิเก็บเฉพาะยามเวลาที่ยายเอ๋เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง แต่ว่าบัดทีนี้ต้นมันแก่แล้วจ้า แล้วบัดนี้หัวมันขึ้นโคนแหมจ้ะพี่น้อง หัวมันขึ้นโคนแล้วยายเอ๋ก็เลยย้านหาเทื่อมันนั่นบ่ยัง ยายเอ๋ก็เลยสิมาเก็บเอาไปไว้ในครัวจ้า มาเบิ่งว่ามื้อนี้ยายเอ๋สิหมานบ่เนาะพี่น้อง สิได้หลายหัวบ่เนาะจ้า เบิ่งมันเหลืองเบิดแล้วพี่น้อง ต้นมันน่ะจ้ะ ใบมันกะแมงบ้งกิน เห็นบ่นี่ ใบมันเป็นซอยๆ แซะๆ แมงบ้งคืบกินมันจ้ะ มื้อเช้านี่มายืนพิจารณาเบิ่งอยู่พี่น้อง ว่ายายเอ๋สิเก็บดีบ่ ก็เลยตัดสินใจสิเก็บเอาไปเก็บไว้ในครัวซะก่อนจ้ะ มาเบิ่งต้นแรกจ้ะพี่น้อง ต้นมันเหลืองมันแก่แล้ว ต้นนี้บ่มี นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ จ้ะพี่น้อง เบิ่ง หัวมันขึ้นโคนแล้วมันนั่น มันฝ่อแหมจ้ะ นี่ล่ะยายเอ๋ก็เลยมาถอนเอา ยายเอ๋ถอนต้นมันออกก่อน หัวมันขึ้นโคน นี่จ้ะ มันก็ฝ่อจังซี่นะพี่น้อง ต้นสุดท้ายจ้ะ ยายเอ๋พามาเบิ่งต้นสุดท้ายแล้วพี่น้อง ดกอยู่จ้ะ แต่ว่าหัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะ หัวน้อยๆ จ้ะพี่น้อง ดกแต่ว่าหัวไม่ใหญ่เนาะ หัวน้อยๆ แน่ๆ เทิงอันต้นบัวบกเบิ่งแหน่พี่น้อง เทิงต้นใบบัวบกบัดนี้ โอ้ย มาพันกันอยู่ หัวใหญ่อยู่จ้ะ ยายเอ๋ก็ถอนหมดซุต้นเลยจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือแต่ใบบัวบกจ้า ใบบัวบกก็กำลังแผ่จ้าพี่น้องเบิ่ง กำลังงาม นี่ก็เป็นมันฝรั่งที่ยายเอ๋เก็บได้มื้อนี้จ้าพี่น้อง เก็บได้ทั้งหมดของมื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่จ้า ก็สิได้เฮ็ดกับข้าวหลายรอบอยู่จ้า น่าจะกินพอดีกับอีกเดือนหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอีกเดือนหนึ่งหมู่ยายเอ๋ก็กลับไทยแล้ว ก็สิพยายามเคลียร์ให้มันหมดจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ แต่ว่าหังบ่หัวใหญ่จ้ะพี่น้อง มีแต่หัวน้อยๆ หัวใหญ่บ่หลายหัวปานใดจ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้าที่รับชมคลิปของยายเอ๋จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า